บีบบีบบีบออกไหมคะ
อ่า
แบบนี้ช่วยไหม
ไม่ค่อยชอบ
เดี๋ยวมันมีช่วย ทำไมกวินบีบไม่ออกเลยอ่ะออกแล้ว
ขอหน่อยครับ
ค่ะพี่เหนิงโอเค
โอ้ ขอบคุณครั
โอ้
บ
ต้นแขนหลังแขนด้วยหลังแขน
ในตรงนี้ได้ตรงนี้ได้โอ้
โอเค นวดด้วยนวดยังไงแบบนี้สอนนวดยังไง โอ้
โห
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหบีบ
ขอบคุณครับโอ
กดจุดด้วยโอ้โห
้
กวินบีบโลชั่นก่อนบีบโลชั่นก่อน
อืม
อ่ะพี่เจมือแห้ง
โอ้
ทาแขนหน่อยโอเค โอเคทานิ้วด้วยนะ
โอ้ช่างทำ
นิ้วแห้งโอเค
เออช่างทำ
โอ้โหบีบด้วย
บีบด้วย
เออช่างทำ
โอ้โหบีบด้วย
บีบด้วย